อาจารย์นิด้าคนดัง แนะหนูๆแก้ผ้าไปโรงเรียน หลังนักเรียนปลดแอกแต่งไปรเวท หลังภาคีนักเรียน KKC และกลุ่มนักเรียนเลว ประกาศเชิญชวนนักเรียนใส่ชุดไปรเวทไปเรียนวันที่ 1 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกของเทอมที่ 2 ของปีการศึกษา 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหาร ได้แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องดังกล่าว โดยมีใจความว่าแก้ผ้าไปโรงเรียนเถิดลูก หนูอยากแต่งชุดอะไรก็แต่ง เสรีภาพ ทำลายฝ่าฝืนระเบียบได้ มันเป็นความสะใจของคนวัยนี้ ผมก็เคยเป็นมาก่อน ทำเป็นครั้งเป็นคราว มันแรงได้อกได้ใจนะลูก เข้าใจหนูปลดแอกอยู่แต่ทำอะไรต่อต้านสังคมเล็กๆ แล้วกลับมามีระเบียบกับตนเองด้วยแล้วกัน ขยันเรียนอ่านหนังสือ สอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือเรียนอะไรก็ได้ที่ทำให้หนูมีอาชีพสุจริต เลี้ยงดูตัวเองได้นะลูก ทั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์เคยระบุว่าแกนนำม็อบราษฎรเตรียมลี้ภัยไปที่สหรัฐอเมริกา ก่อนที่สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยจะออกมาตอบโต้ว่าเป็นเฟคนิวส์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด